ถึงด่านทางบางไทรไขว่เฉลว เห็นไพร่เรวร้ายคน อยู่บนศาลตุงกาตั้งนั่งชัก ควักน้ำตาล คอยว่าขานขู่คนลงคนเรือ ไม่เห็นของต้องห้ามก็รามคอ มะละกอกุ้งแห้งแตงมะเขือ ขอส้มสุกจุกจิก ทั้งพริกเกลือ จนชาวเรือเหลือระอาด่าในใจ แต่ลำเราเขาไม่ค้นมาพ้นด่าน ดูถิ่นฐานชิวชราปรึกษาสวัย มีอารามนามสร้างชื่อบางไทร ต้นไทรใหญ่อยู่ที่นั่นน้องวันทา เทพารักษ์ศักดิ์สิทธิ์สถิตพุ่ม พระเคยอุ้มอุณรุตสมอุตสา ใครหน้าจูบลูบทรงเหมือนนางฟ้า ช่วยอุ้มมาให้มั่งเถิดจะเชิดชม ถนอมแนบแอบอุ้มนุ่มนุ่มนิ่ม ให้แย้มยิ้มยวนจิต สนิทสนม นอนเอนหลังนั่งเล่น เย็นเย็นรม ชมพนมแนวไม้ลำไพราย ดูเย้าเรือนเหมือนหนึ่งเขียนเตียนตริบ เห็นริบริบแลไปจิตใจหาย เขาปลูกผักฟักถั่วจูงวัวควาย ชมสบายบอกแจ้งตำแหน่งนาม ถึงเกาะเกิดเกิดสวัสดิ์ พิพัฒน์พล อย่าเกิดคนติเตียนเป็นเสี้ยนน้ำให้เกิดลาบราบเรียบเงียบเงียบงาม เหมือนหนึ่งนามเกาะเกิดประเสริฐทรง ถึงเกาะพระไม่เห็นพระปะแต่เกาะ ช่างชื่อเพาะชื่อพระ สระลง พระของน้องนี้ก็นั่งมาทั้งองค์ ทั้งพระสงฆ์เกาะพระ มาประชุม ขอคุณพระอนุเคราะห์ ทั้งเกาะพระ ให้เปิดปะคุ้มทองสักสองคุ้ม คงจะมีพี่ป้ามาชุมนุม จะอ้อนอุ้มแอบอุราเป็นอาจิน ถึงเกาะเรียงเคียงคลองเป็นสองแสก ป่าละแวกวังราชประภาสสิน ได้หม่อมห้ามงามพร้อมชื่อหม่อมอิน จึงตั้งถิ่นที่เกาะสนอนาม นึกทวินอินน้องระอองเอี่ยม แสนเสงี่ยมงามพร้อมเหมือนหม่อมห้าม จะหายศอดสาพยายาม คงจะงามพักพร้อมเหมือนหม่อมอิน อะไรน้องตรองตึกลำลึกถึง หวังจะพึ่งผูกจิต คิดทวิน เวลาเย็นเห็นนก วิหกบิน ไปที่ถิ่นทำรังปะนังนอน บางแนบคู่ชูคอเขาซอแซ่ เสียงจอแจโจรจับ สรับสรอน บางฟุบเฝ้าเขาเคียงปะเอียงอ่อน เอาปากป้องปีกปก กกกะกอง ที่ไร้คู่อยู่เปียวต้องเดียวโดด ไม่เต้นโรดแลเงาเหมือนเศร้ามอง ลูกน้อยๆคอยแม่ชะแงมอง เหมือนอกน้องหนูน้อยกรอยหรือไทยมาตามติดบิดากำพร้าแม่ สุดจะแลเลี้ยวหาน้ำตาไหล เห็นลูกนกอกน้องนี่มองใจ ที่ฝากไข่ฝากผีไม่มีเลย ถึงเกาะเรียนเรียนรัก นี่หนักอก แสนวิตกเต็มตรองเจ้าน้องเอ๋ย เมื่อเรียนกลจนจบถึงกบเกยไม่เคยเลยเล่าได้ดังใจจง แต่เรียนรักรักนักก็มักนายรักระไม้มิได้ชม สมประสงค์ ยิ่งรักมากภาคเพียรยิ่งเวียนวงมีแต่หลงลมลวงแทบสวงโทม มาถึงวัดพระนางเชิงเทิงถนัด ว่าเป็นวัดเจ้าฟ้าพระกลาโหม ผนังก่อย่อมุมเหมือนซุ้มโคม ลอยพโยมเยี่ยมฟ้าสุราไร มีสาราท่าน้ำดูช่ำชื่นร่มระรื่นลุกคา น่าอาศัย บิดาพำร่ำเราให้เข้าใจ ว่าพระใหญ่อย่าเยี่ยงที่เสียงทาย ที่บ้านเมืองเคืองเรื่องเข็นจะเป็นเหตุ ก็อาเพศพังหลุด สุดสลายแม่ปาราผาสุขสนุกสบายพระพักพรายเพลาพริมดูอิ่มองค์ ทั้งเจ๊กย่านบ้านนั้นก็นับถือ ร้องเรียกชื่อว่าพระเจ้าปุ่นเท่ากง ด้วยบนบานการใดดังใจจง ฉลององค์พุทธคุณการุณนัง อันหนึ่งว่าถ้าแม้นใครน้ำใจบาป จะเข้ากราบเกรียงจะทับต้องกลับหลัง ตรงหน้าท่าสาชนเป็นวนวัง ดูพลังพลังพลุ่งเชี่ยวน่าเสียวใจ ก็จอดเรือเนื้อหน้าสาราวัด โสมนัสน้องไม่เสื่อมที่เลื่อมใส ขึ้นเดินเดี่ยวเที่ยวหาสู่มาไร จำเพาะได้ดอกโศกที่โคกนา กับดอกลักหักเด็ดได้เจ็ดดอก พอใส่จอกจัดแจงแบ่งบุพภา ให้กันมั่งทั้งบุญนาคเพื่อนยากมา ท่านบิดาดีใจกะไรเลย ว่าโศกรักมักร้ายต้องพลายพัด ถวายวัดก็ถูกแล้วลูกเอ๋ย แล้วห่มดองของงามเหมือนตามเคยลีลาเลยเลียบตะพานขึ้นรานไซ โอรินรินกลิ่นพิกุล มาชุนชื่นดอกแก้วรื่นเรนู ไม่รู้หายหอมจำปาหน้าโบสถ์สาโรดราย ดอกกระจายแจ่มกลีบดังจีบเจียน ดูกุฏิวิหารสะอาดสะอาด ลุกขชาติพุ่มสวัยเหมือนไม้เขียนที่ภูมิพื้นรื่นราบด้วยปราบเตียน ต่างเดินเวียนทักษิณพระชินวรได้สามรอบชอบธรรมท่านนำน้องเข้าในห้องเห็นพระเจ้าเท่าสิงคอนต่างจุดธูปเทียนถวายกระจายจร ท่านบิดรได้ประกาศว่าชาตินี้ทั้งรูปชั่วตัวดำแล้วต่ำสัก ถวายลักเสียกับพระชินสี แม้เมื่อไรใครเขารักมาพักดี จะอารีลักตอบเพราะขอบคุณ ทั้งหนูกันนั้นว่าจะหาสาวที่เล็บยาวงงงเหมือนกงกระสุน ทั้งเนื้อหอมกล่อมเกลี้ยงเพียงพิกุล กอดให้อุ่นอ่อนก็ว่าไม่น่าฟัง ฉันกับน้องมองแลดูแต่พระ สาธุสะสูงกว่าฟ้าพนัง แต่พระเผาเท่าป้อมที่ล้อมวัง สำรวมนั่งปลังเปล่งเพ่งพินิจ ตัวของหนูดูจิ๋วเท่านิ้วหัด โตสนัดหนักนัก จึงศักดิ์สิทธิ์ กับหนูตาบกราบกลมบังคมคิด ลำพันพิสถานในใจจินดา ขอเดชะพระกุศลที่ปฏิบัติ ที่หนูพัดพิศวาสพระศาสนา มาคำลบพบพุทธปฏิมา เป็นมหาอัศจรรย์ในสันดาน ขอพระราอานิสงส์จงสำเร็จ สารเพชรพ้นหลงในสงสาร แม้ยังไปไม่ถึงพระนิพพาน ขอสำราญราคีอย่าบีทา จะภาคเพียรเรียนวิสัยและไตรเพศ ให้วิเศษแสนเอกทั้งเลขพา แม้นใครรักให้คนนั้นกรุณา ชมมายืนเท่าเขาพระสุเมน ขอรู้ธรรมคำแปลแก้ววิมุตติ เหมือนพระพุทธโฆษามหาเถร มีกำลังดังมหาคะสามเณร รู้จัดเจนแจ้งจบทั้งพบไตร อันหนึ่งเล่าเจ้านายที่หมายพึ่ง ให้ทราบซึ้งสุจริตพิสมัย อย่าหลงรินหินชาติขาดอะไร น้ำพระทัยทูลเกล้าให้ยาวยืน แล้วลาพระปฏิมา ลีลาร่อง เข้ารำคองสวนภูค่อยชูชื่น ชมแต่ไผ่ไม้ภูมิดูชุ่มชื่น ระรื่นรื่นรำดวนลำจวนใจ โอยามนี้มิได้พบ น้ำอบสด มาเชยรสบุพพาน้ำตาไหล เคยหอมแป้งแรงลื่นหฤทัย เมื่อเหงื่อใครค่ำตัวต้องมัวมอม เมื่อยามมีพี่บำรุงผ้านุ่งห่ม เคยอบลมล่ำกลิ่นไม่สิ้นหอม โอหายรสหมดรักมาปรากปลอม จนสูบผอมผิวคำละกำใจ จึงมาหายาอายุวัฒนะ ตามได้ปะรายแทงทะแรงไข เข้าลำคลองล่องเรือมาเหลือไกล ถึงวัดใหญ่ชายทุ่งดูวุ้งเวิง พระเจดีย์ก็ยังอยู่ดูตั้งงาน เป็นประธานทิวทุ่งดูสูงเทิง ต้นโพไทรไผ่พุ่มเป็นซุ้มเซิง ขึ้นรอบเชิงชั้นร่างข้างเจดีย์ เสียดายนักหักสุดชำรุดร้าง ใครจะสร้างสูงเกินจำเริญศรี ท่านบิดาว่าถึงให้ใหญ่กว่านี้ ก็ไม่มีผู้ใด ว่าใหญ่โต ผู้หญิงย่านบ้านเราชาวบางกอก เขาอมกรอกกืนพระเสียอะโค เป็นพระเจ้าเสาชิงช้าริมท่าโพ ก็เต็มโตแต่ชาววังเขายังกลืน ฉันกลัวบาปกราบพระ อย่าปะพบ ไม่ขอคบคนขโมดที่โหดหืน พอค่ำคลุ้มพุ่มพึกดูคลึกครื้น พายุฝนอันธพาลสถานพุ่ง เป็นฝุ่นฟุ้งฟ้าฮือกระพือโหม น้ำค้างสะประเปยเชยชโรม ท่านจุดโคมขึ้นอารามต้องตามไป เที่ยวหลีกลกวกวนอยู่จนดึก เห็นพุ่มพฤกษ์โพทองที่ผ่องใส ตักน้ำผึ้งครึ่งจอกกับดอกไม้ จุดเทียนใหญ่อย่างตำราบูชาเชิญ หวังจะปะพระประรอดที่ยอดยิ่ง ปนมนิ่งนึกรำพันสรรเสริญ สำรวมเรียนเทียนอารามงามเจริญ จนดึกเกินไก่ขันวันวิญญา ทั้งเทียนดับสรรพเสียงสำเนียงเงียบ เย็นยะเยียบน้ำคลางพร่างพฤกษา เห็นแวววับลับลงตรงในยนา ประหลอดมาสู่ซึ่งน้ำพึ่งรวง คันคลำได้ในกลางคืนก็รื่นหลุด ต้องจับจุดธูปเทียนเวียนบวงสรวง ประกายพลึกดึกเด่นขึ้นเห็นดวง ดังโคมช่วงโชติกว่าบรรดาดาว จักกะจั่นแจ้วแววหวีดยิ่งรีดริง ปีแก้วริ่งสรับเสียงสำเนียงหนาว ยิ่งเย็นฉ่ำน้ำค้างลงพลางพราว พระพายพาวพัดไหว ทุกใบโพ